ดูการเสียบโครงนะครับ ให้สองตัวนี้มันเข้านะครับ ชัดๆเลยครับ แบบนี้จบเลยครับ ไม่ออกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่ง เรียบร้อยครับ ไม่ห่างจังครับ มืออย่าบัง โอ้ดังแรกเลย มาดูการใส่ซอใส่ต่อเมนนะครับ มันจะดันยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เข้าแล้ว ประมาณนี้แล้วครับ เข้าอย่างนี้แล้วก็ดึงไม่ออกนะครับ แน่นมาก ถ้าดึงทีกรรไกรต้องกรรไกรตัดนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ กลางหัว เดี๋ยวเดี๋ยวด้วยไม่เสีย ซ้ายอยู่ซ้ายขวาอยู่ขวาครับ เรียบร้อยไม่ออกแล้วครับ ยังดังแก๊บดังไหนอยู่
อืม มันใส่เนียนเนาะ
ก็ใส่ประมาณนี้แหละครับ หัวมันจะออกแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ